อ่ะตีอีเสียงนะมากินอันนี้น้ำกัน
เซินเซินเซลล่ะ
มาเด้อพี่น้องกินบันกวนเฮ็ดแล้วเราก็ต้องกินนะพี่น้องเอ้ย
กินกวนมันบ่
กวนบันกวนบันกวนนี่นะเฮ็ดแล้วเราก็ต้องกิน
กินแล้วต้องล้างบ่
นี่น้ำแจ่วมาอืมแซ่บเลย
ไม่ใช่กิเวตตัวนี้พุ่นวะโอ้ล้างมือกินบ่เข้าตู้เย็น
แซ่บพี่น้องเพิ่งนำบ่ได้กิน
กินแล้วเอาเมียนนะ
มันดังตีหงเผ็ดมันดัง
เอ๊ะก้อยหมูหน่อยเดียวลูกบ่กินเบิดนี่
กินเบิดเลยจ้ะ
ว้าย
คืออิ่ม
มันสิกินเบิดก็คุยใส่หลายๆ
โอ้ยกินจนหายนั่นนะ
อืม
กินอีกเปล่า
บ่พอแล้ว
Thank you ภาษา
เอออ่ะสบายดี เอฟ ซี
บอกคุณนักเด้งซะนะโอ้สบายดีเปล่าวะ
สบายดีสบายดี
อืมอืมเฮ็ดแต่ที่จริงเนี่ยบ่บ่ใส่ชิ้นได้ก็ได้เนาะบ่แซ่บใส่ชิ้นได้เนาะตัวบ่มีชิ้นได้แซ่บก่อนว่ะบ่ได้ใส่ชิ้นได้นี่แซ่บพี่น้องเฉพาะเข็มทองเอ่อเฮ็ดเข็มทองพี่น้องกับเส้นดอนบ่มีเห็ดหูหนูเด้อขนมมีเห็ดหูหนูแจ่วแล้วก็อันอันนี้แจ่วอันสปริงโรลแล้วบักถั่วดินมาใส่แซ่บเฮ็ดก็บ่ยากหรอกแต่ว่าเราปรุงแป้งมันพอพอดีนะ บ่ให้แป้งแข็งแป้งแข็งบ่แซ่บมันมันนั่นบ่ดีตัวนี้แป้งแล้วแล้วอืมกินข้าวแลง ซีนอันนี้เขาจะเอือบแล้วนะถามบ่คักมันอยากคิ้วหมักอันที่เขาใส่นะ
ไป
เขาซื้อมามันซีนเขาเขาเอือบแล้วมันเป็นไม้อีหยังบุของอเมริกาเขามักเนาะ
อืม
เขาบ่มักบนบักพริกไทยนะมันอันหยังก็แต่ก็ห้องมาหมักอีหยังอ่ะเขามักใส่อบในมันเป็นสียาวๆมันเฮาไปว่ามันบ่บ่แซ่บเขาไปว่ามันแซ่บ
Khamphai มาก
อืมเพราะว่ามันหอมเขาไปบ่มักอืมแซ่บอีหลีเหรอน้ำแจ่วมันก็แซ่บเฮ็ดเอาเองน้ำแจ่วบนก็กำลังน้ำแจ่วไก่อันของไข่น้ำจิ้มไก่มาใส่กับน้ำมันสปริงโรลเจ้าของเฮ็ดเอาเองนี่ล่ะอืมกินไปสามสี่อันยังอยู่ในกะสี่ห้าอันสี่ห้าอันงามงามเฮ็ดกินเองไม่ใช่หลายเลยผู้สาวผักสำลิงหันช่วงเช้าไปอมหนังเจ้าน้ำใช้หลายคนเพิ่นเอาออกไปนอกของข่อยสิได้จะได้